หอมคอหอมปาก อี พี สอง ตามมาติดๆค่ะ วันนี้มาที่ร้านอาซุมะโซบะสุขุมวิท สี่สิบเก้า บรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็คือเรียบง่ายแล้วก็โอ่โถงค่ะ ดูแบบสบายตามากๆ ตกแต่งด้วยสีเขียวนะคะ เป็นหลัก เดี๋ยวมาดูห้องที่ลี่จองไว้ก็คือเป็นตรงนี้นะคะ แล้วก็เขาจะเริ่มเสิร์ฟด้วยชาเขียวเย็นนะคะ แล้วก็มีโซบะทอดนะคะ เส้นโซบะทอดก็คืออร่อยมากค่ะ แล้วก็เติมได้ไม่อั้นนะคะ ส่วนเมนูมีความหลากหลายมากค่ะ มีอูด้งนะคะ แต่ว่าเด่นที่โซบะเส้นสดนะคะ ส่งตรงจากเกาะคิวชู เขาก็เอามาทานกับพวกแกงกะหรี่หรือว่าพวกเทมปุระของทอดต่างๆที่เขาเน้นนะคะ แล้วก็มีอาหารที่เป็นอิซากายะที่เราจะเห็นตามร้านอิซากายะต่างๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เราเริ่มด้วยเมนูเต้าหู้เย็นนะคะ แล้วก็มีทาโกะวาซาบิ จะบอกว่าอร่อยมาก เดี๋ยวดูในรีวิวนะ เนี่ย ตอนนี้ลิก็พยายามถ่ายให้ดูก่อน แล้วก็มีนี่จ้าโซบะนะคะ สั่งเป็นเซตโซบะกับ vegetable มานะคะ แล้วก็อันนี้เป็นโซบะแล้วก็ข้าวหน้าแกงกะหรี่ค่ะ เดี๋ยวลี่รีวิวให้ดูนะ
โซบะ <laughs> ไม่ใช่ราเมนโซบะของลี่มาแล้ว แต่ลี่สั่งก้อนเดียวก่อนเพราะว่ามันเพิ่มได้นะคะ เพิ่มเป็นสองก้อนสามก้อนก็ได้ อย่างที่ลี่ insert ไปคือสองก้อนคือใหญ่มาก อันนี้ก้อนเดียว อันนี้แบบสองก้อนนะคะ ก็คือท่วมท้นนะท่วมท้น แล้วก็ที่จะมาเริ่มจากสิ่งนี้ก่อน กระดูกอ่อนปลาฉลามนี่เขาบอกว่ากินกับเบียร์มันจะดีนะคะ มันกรึบกรับมาก มันเหมาะกับกินกับพวกไฮบอลกับเบียร์จริงๆ เพราะว่าอันเนี้ยมันจะอมเปรี้ยวนิดนึง แล้วก็มีความกรึบกรับ เราไม่ต้องคิดเขามันคือปลาอะไร ก็แค่ว่ามันอร่อยนะคะ แล้วก็นี่จะชิมพวกเออแล้วก็อย่างนี้ให้ดูก่อน อันนี้ทาโกะวาซาบิ เขามีใส่แบบเหมือนเปลือกไลม์หรืออะไรอย่างนี้เข้าไปด้วย มันทำให้แบบอร่อยกว่าที่อื่นนะเนี่ยมันจะแบบได้กลิ่นความเป็นยูสุด้วยค่ะ ได้กลิ่นความเป็นยูสุด้วย อร่อยมาก แล้วก็สิ่งนี้เรียกว่าเดี๋ยวลี่จะปรุงก่อน ก็คือใส่อันนี้นะคะ ใส่เครื่องปรุงของเขาที่เขามีลงไป เอ๊ะ มันใส่ลงไปในนี้ปะนะ ใช่ รึบ เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ในกวนนะคะ กวน แล้วก็จัดสิครับ รออะไร นี่ ลงไปเลย ดูนะว่าความเป็นเส้นโซบะมันจะเป็นยังไงอืม ให้ความเส้นแบบเคี้ยวแบบไม่เละ ตัวเส้นนะคะ มันจะมีความ เขาเรียกว่าอะไร ไม่รู้มันเรียกว่าแข็งหรือเปล่านะ แต่ว่ามันจะเคี้ยวได้สู้ฟันกว่าที่มันเป็นเส้นอูด้งหรือเส้นราเมนทั่วไปนะคะ แล้วก็อันนี้ที่สั่งเป็นเทมปุระ and vegetable นี่เขาบอกว่าอร่อย เราก็ต้องสั่ง เราก็ใส่นี้เลยค่ะ นี่ปรุง แล้วลี่เป็นคนชอบกินเทมปุระมากที่สุด ชอบมากๆ เราก็เลยสั่งเซตจริงๆ เซตนี้เป็นเซต recommend ของเขาด้วยนะ แต่ประเด็นคือมันจะกินยังไงดี มา เราก็ผ่าเลย ดูความกรอบเลยนะ นี่มันก็จะทุเลทุลักทุเลหน่อยนะคะ เนี่ยมันคือความมีผักมีแครอทนี่มีหัวหอมอยู่ข้างใน แต่กุ้งตัวจิ๋วอะถ้าจะอยากกินกุ้งจริงๆอะสั่งเป็นเซตกุ้งได้นะแต่เดี๋ยวรีบขอชิมก่อน ว่าที่เขาบอกว่ามันกรอบอร่อยมันเป็นยังไง อืม ทุกคน สิ่งนี้อยากให้สั่งใครที่ชอบแบบหอมทอดหรืออะไรอย่างเงี้ยสั่งค่ะ มันกรึบกรอบมาก กุ้งกุ้ง จุ้งจริงๆถ้าใครชอบกินกุ้งเทมปุระสั่งเป็นเซตเทมปุระได้นะแต่ลี่สั่งเป็นเทมปุระ and vegetable ดึงดึงไหมดึงดึง ผ่าน เนี่ย มาง่ายด้วยสุขุมวิทสี่สิบเก้านะคะจอดที่คอนโดที่ชื่อวอระนะคะอาซุมะโซบะ ไปกันเลยจ้า สิ่งนี้เดี๋ยวลี่แอบไปกินนี้ลืมบอกไปอันนี้เป็นแกงกะหรี่นะคะเรามาชิมแกงกะหรี่กันหน่อยดีกว่าว่ามันเข้มข้นเจ้มจนหรือเปล่า อืม อืมเข้มข้นอย่างหนัก ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มแต่ถ้าใครชอบความเผ็ดขึ้นมานิดหน่อยก็คือใส่พริกป่นลงไปได้นะคะเนี่ยอันนี้ก็กินเออ อะไรนะโซบะกับอันนี้ก็เข้ากันมากนะคะทุกคนเฮ้ยแกงกะหรี่เขาเข้มข้นอยู่นะ สรุปซื้อแกงกะหรี่มากิน มีหลากหลายมากค่ะเมนูเขาหลากหลายมากรี insert ให้ดูแล้วแต่จริงๆแล้วอ่ะให้มาดูกันเองหรือไม่ก็ search ตาม Google ก็ได้ว่าชอบกินเมนูไหนมันมีเมนูทานเล่นเหมือนร้านอิซากายะอะไรอย่างงี้ด้วยอย่าลืมมากันนะคะทุกคน
หอมหอมหอมสะอาดพกสะดวก